สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะจ๊ะ มาใน อี พี ที่ สามร้อยหกสิบสาม ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่ องค์ หนึ่งพัน ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่ องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยค่ะ ร่องรอยการหล่อนะคะ จะไม่เต็มแบบนี้นะคะ สวยๆสภาพดีเป็นเหรียญหล่อเก่าๆ ไม่แน่ใจปีนะคะ พี่ขาไม่แน่ใจปี รู้แต่ว่าเป็นเหรียญหล่อเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ รายการที่หนึ่ง สามร้อย บาทค่ะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย นะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงนะคะ องค์นี้ค่ะ จุดเด่นของเขานะคะ องค์นี้นะคะ จะเห็นมวลสารชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะ สภาพเก่าด้านหลังมีปั๊มมีมีปั๊มตาเจดีนะคะ แบบนี้เลย นะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายปั๊มตาเจดีด้านหลังไม่ทราบกุค่ะพี่ขาไม่ทราบกุเป็นพระเนื้อผงเก่าๆเนื้อหนึบๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย รายการที่สอง สามร้อย บาทค่ะ รายการที่สอง เนี่ยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่สอง สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สาม เป็นพระปิดตาเนื้อผงกะลานะคะ องค์นี้ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ พระเนื้อผงกะลานะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นกุไหนนะ น้ำหนักเบาสวยๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินนะคะ สีสวยสภาพดีตัวเหรียญรู้สึกว่าจะเป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ สวยสภาพดีดูดีแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยๆนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้า เนื้อสีเงิน เส้นเหรียญสวยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ขอสีสวยแบบนี้เลยนะ เส้นเหรียญสวยนะคะ เนื้อสีเงินแบบนี้ รายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆ ผิวสวยแบบนี้เลยค่ะ มาสภาพเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ผิวสวยสภาพเดิมมาแบบนี้เลยนะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เหมือนกันนะคะพี่ขา สวยเก่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะ คราบกุคราบเก่าตามซอกจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หกค่ะ สามร้อยบาท พระปิดตานะคะ สามร้อยบาท รายการที่หก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ด เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญนี้ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ ตัวเหรียญเป็นยันแบบนี้เลย เขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ดมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย สามร้อยบาท รายการที่เจ็ดค่ะ เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปด รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ผิวแห้งๆเก่าๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ เนี่ยนะ ผิวสวยแห้งๆเก่าๆแบบนี้ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ตรงใต้ฐาน รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นยันสวย เส้นตัวหนังสือสวยๆนะคะ ขอบข้างดูดีค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะ ขอบข้างสวยๆดูดีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสวยสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ สามร้อยบาทรายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อสีทอง องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อสีทอง คราบกุคราบเก่าที่เหรียญหล่อนะคะ สวยๆชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ สวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการหนึ่งหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่ห้าเก้านะ เนี่ยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆปีสองสี่ห้าเก้าค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ ขอบข้างสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหมสอนนะ วงเล็บรอดค่ะ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรอดนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญกระไหลแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อรอดนะคะกระไหล่ทองขึ้นเห็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยๆนะคะ ตัวเหรียญ กระไหล่ทองเก่าขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย ขอบข้างดูดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสองเหรียญพระรอดนะคะ เป็นเหรียญนะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างได้มาเดิมๆติดเหมามาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามเป็นพระคงเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งๆ ติดใบหูสวยๆทั้งสองข้างเลยนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสามเป็นพระคงเนื้อดินนะคะ สามร้อยบาทรายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อกลมแบบนี้เลย เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญกลมพิมพ์นี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง คราบดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ เก่าสวยสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ เนื้อทองแดงรมดำ สภาพเหรียญเก่าแบบนี้เลยค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่แปด สองสี่แปดห้านะคะ ตัวเหรียญ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ คราบกุคราบเก่าที่เหรียญชัดเจนแบบนี้เลย สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมา มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลย สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม นะคะ สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ สิบห้า ค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบหก รายการที่ สิบหก นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาค่ะ องค์นี้นะคะ จะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลา เก่าๆแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆนะคะ มวลสารชัดเจนดูดี ผงจุกเก่าๆนะคะ เนื้อดินแห้งๆ สวยสภาพดียังพอเห็นเม็ดแร่นะคะ องค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ สิบหก หลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะ รายการที่ สิบหก สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดี ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม ตัวเหรียญสวยๆขอบข้างสวยนะคะพี่ขา เหรียญนี้สภาพเคยผ่านการใช้งานมาด้านหน้าเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ จะติดเส้นผ่าปากชัดเจนแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้จะติดเส้นผ่าปากชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สิบแปด รายการที่ สิบแปด นี้นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อสีเงินแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งอุปคุตพิมพ์สองหน้าเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาเป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะพี่จ๋า เป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน สวยเดิมสภาพดีเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีเงินแบบนี้เลยค่ะ นะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการนี้เป็นรายการที่ สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะจ๊ะพี่จ๋า ด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นยันนะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ขา สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างค่ะ เหรียญนี้นะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท เหรียญหล่อโบราณนะคะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ สวยเดิมเก่านะคะ สภาพใช้ สามร้อยบาท รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูเนื้อผงเก่าๆแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ องค์นี้สภาพเก่าเก็บ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่สองหนึ่งเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เป็นพระรูปหล่อเก่าๆ รูปหล่อโบราณแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่าตามซอกนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย สวยเดิมสภาพดี เป็นพระรูปหล่อโบราณนะคะ มาตามสภาพเลยนะ คราบกุคราบเก่าคราบขี้เบ้านะคะ เห็นชัดเจนตามซอกเลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระสามขาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้เป็นพระบูชาขนาดเล็กค่ะพี่ขา องค์นี้นะคะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กแบบนี้เลย พระสามขานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นพระสามขา เนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีผิวเก่าผิวแห้งแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะ องค์นี้นำไปตั้งหน้ารถได้สบายๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สวยเดิมสภาพดีรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิม แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติม กันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อย บาทค่ะ พระสามขา รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินปี สองสี่หกหก ค่ะ เส้นเหรียญเก่าสวยสภาพดีนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสวยๆเป็นเนื้อสีเงินสภาพดี เส้นเหรียญขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้ สวยเดิมสภาพดี ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลย ปี สองสี่หกหก รายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อย บาทนะคะพี่ขา สามร้อย บาทค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ เหรียญหล่อเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี สองสี่หกหก เนื้อสีเงินนะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ รายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ องค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง เนื้อชินแห้งๆ ทองแห้งๆนะคะ รายการนี้ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆสวยๆ รายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินแห้งๆ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปี สองห้าหนึ่งเจ็ด มีโค้ดมียันด้านล่างนะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดี ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะจ๊ะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ คราบกุคราบเก่าคราบลาลักดำนะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย เนื้อดินเก่าๆแห้งๆ สภาพใช้ เนี่ยนะ เนื้อดินเก่าๆแห้งๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนี้ เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจน ลาลักดำสวยๆ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงินนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย เนี่ยนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เป็นเนื้อสีเงินสวยสภาพดี มีรอยจานยันชัดเจน ด้านหลังเป็นยันปั๊มแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกวินเทจ กันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกับวินเทจสวยๆแบบนี้กันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเหรียญโชคดีเนื้อสีทองของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังเป็นหนุงแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ เขียนปีสองห้าสามสองนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญโชคดีปีสองห้าสามสอง เนื้อสีทองสวยสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วค่ะพี่ขารายการเซตวันนี้มีมาทั้งหมดด้วยกันสามเซตนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซตที่หนึ่งกันเลยเนาะ ราคานะคะ ราคาตามกันไปนะ รายการเซตที่หนึ่งนะคะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากพระปิดตาเนื้อผงค่ะ เนี่ยนะคะ รายการเซตที่หนึ่งนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เป็นพระเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เนี่ยนะ สวยเดิมสภาพดีเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการเซตที่หนึ่ง ห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สามสวยเก่าสภาพดีนะคะ เนื้อเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ รมดำ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ ขอบข้างสวยค่ะ ขอบข้าง ขอบข้างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้ห้าร้อยบาทนะคะ เซตที่หนึ่ง ห้าร้อยบาทค่ะ เซตที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ พี่ขารายการต่อไป เป็นพระพิฆเนศเนื้อสีทองสวยสุกทองสุกทองสว่างแบบนี้เลยนะคะ พระพิฆเนศไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สีสวยสภาพดีแบบนี้ เนี่ยนะ สีสวยสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะ เป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะ ทองสุกทองสว่างนะคะ ห้าร้อยบาทรายการเซตที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นงาแกะแม่นางกวักค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ งาแกะแม่นางกวักเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการเซตที่หนึ่งนะคะ รายการเซตที่หนึ่งนี้นะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการเซตที่สองจ้ะพี่จ๋า รายการเซตที่สองนี้นะคะ มีอยู่สองรายการด้วยกันนะ รายการเซตที่สองนี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเริ่มจากนะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก พระปิดตาแร่บางไผ่ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ รู้แต่ว่าเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะ เม็ดแร่เห็นชัดเจนสนิมสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขา เป็นแบบนี้เลยสนิมเก่าสนิมสวยนะคะ เส้น เส้นองค์พระเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ หนึ่งพัน บาทนะคะ องค์นี้ รายการเซตที่สอง หนึ่งพัน บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ลงรักเก่าๆแห้งๆนะคะ ร่อนๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ ตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย ข้างในเก่านะคะ ข้างในเก่า สภาพดีไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท เนี่ยนะ หนึ่งพัน บาทค่ะ รายการเซตที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นเซตสุดท้ายแล้วนะคะ รายการต่อไป เซตนี้ค่ะ เซตนี้องค์ละ สองพัน บาทนะคะ เซตนี้องค์ละ สองพัน บาท เดี๋ยวเริ่มจากนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นวัดพลับเนื้อผงนะคะ รายการนี้ วัดพลับเนื้อผงเก่าๆแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เป็นวัดพลับเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆ สภาพดี สภาพสวย สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าๆนะคะ หนาๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินหนาๆแบบนี้เลยนะคะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ขารายการต่อไปเป็นเหรียญโชคดีนะคะ เนื้อสีทองของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญ ด้านหลังเป็นรูปหนูแบบนี้ค่ะ เขียนปี สองห้าสามสอง นะคะ สวยเดิมสภาพดีเนื้อทองสุกสว่างสวยๆมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะ นี่นะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นงาแกะสิงของหลวงพ่อเดิมค่ะ สวยเก่าสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้นะคะ วิจิตรศิลป์ของเขาสวยงามมากๆเลย เนี่ยนะคะ ไม่มีรอยจานนะคะ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะคะ ไม่มีรอยจานนะ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะคะ สิงงาแกะสิงองค์นี้นะคะ รอยซีลของเขานะคะ รอยซีลของเขาจะเห็นชัดเจนเลย สวยเดิมนะคะ สภาพดีตัวอวบๆตัวอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ ทอคอตันติ๊กแบบนี้เลยนะคะ เป็นงาแกะสิงของหลวงพ่อเดิมนะคะ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะคะ ไม่มีรอยจาน รายการนี้นะคะพี่ขา สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทนะคะ เป็นงาแกะสิง จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้องค์ละ สองพัน บาทนะคะ เซตนี้รายจบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ